สวัสดีค่ะวันนี้พามาชมบอนสีมนต์สวรรค์นะคะมาดูความงามของเขานะคะ ออกมาแล้วนะคะใบล่าสุด นี่เลยค่ะนี่ มนต์สวรรค์ต้นนี้ สีเขาจะประมาณนี้นะคะ ที่เคยเห็นเนาะก็จะมีมนต์สวรรค์ที่แบบว่าพื้นเขียวเม็ดสี แดง แต่ว่าต้นนี้ นี่ค่ะ สีเขาก็จะออกน้ำตาลก็สวยอีกแบบหนึ่งนะคะ ชอบแบบนี้นะคะ มนต์สวรรค์สีเขียวก็ชอบนะคะแต่ว่าต้นนี้ เขาออกสีน้ำตาลเม็ดแดง ความสวยงามก็ไม่แพ้กันนะคะ นี่ค่ะถ่ายให้ดู สวยๆเลยค่ะวันนี้ ใบใหญ่นะคะ ใบเขาใหญ่มากนี่ใบล่าสุดใบล่าสุดใบนี้นะคะ ใบนี้คือใบล่าสุดนี่ ดูสีของเขา สวยงามมากนะคะเม็ดสีแดง โอ้โหตัวนี้ตู้รู้สึกว่าจะแคบแล้วนะคะเพราะว่า มนต์สวรรค์ออกมา5 ใบนี้ก็ ล้นกระถางแล้วนะคะจริงๆมนต์สวรรค์ที่เคยเห็นเขาเลี้ยงเขาก็เลี้ยงนอกตู้ได้นะคะ แต่ว่าตอนนี้ เลี้ยงในตู้ไว้ก่อนนะคะถ้าต้นเขาใหญ่ฟอร์มโกใหญ่เดี๋ยวจะเอาออกมาไว้ด้านนอกตู้นะคะจะหามุมใต้ร่มไม้ให้เขา เขาจะได้โกใหญ่แบบแข็งแรง สวยมากนะคะ อีกต้นหนึ่งนะคะเดี๋ยวจะให้ดู นี่เลยค่ะ ธาตุบางแก้วนะคะ เดี๋ยว ดูมนต์สวรรค์ก่อนนะคะ ดูมนต์สวรรค์ต้นนี้มนต์สวรรค์นะคะ มาดูต้นนี้ธาตุบางแก้ว ดูความสวยงามของเขาจะคนละแบบนะคะ ธาตุบางแก้วถ้าดูใกล้ๆนะคะเขาจะสวยงามมากนะคะ เขาดูมีเสน่ห์ความสวยงามของเขา นี่ค่ะ จะมีเม็ดสีแดงลอยขึ้นมาแล้วก็มี เม็ดขาวนะคะ ดูทีไรนี่แบบว่าหลงไหลความสวยงามของเขาทุกทีเลยนะคะ เหมือนเราเอาพู่กัน มาป้ายสีนะคะ มาป้ายลง บนใบของธาตุบางแก้วนะคะก็จะมีสีแดงสีขาวลอยเด่นสวยงามนะคะ ดูแต่ละใบของเขาเนาะนี่ ใบนี้ ใบแรกๆนะคะ ใบนี้รู้สึกจะใบก่อนที่จะแทง หลอดขึ้นมานะคะหลอดใหม่ก็จะประมาณนี้นะคะ เนี่ยเห็นไหมคะใบเขาโตขึ้นเรื่อยๆนะคะ โตขึ้นเรื่อยๆทุกวันเลยนะคะสวยงามค่ะ การเจริญเติบโตก็ถือว่าโอเคเลยนะคะ ได้ชมความงามเขาทุกวันเลยนะคะ วันไหนเหนื่อยๆนะคะมาเจอต้นไม้ ก็จะมีความสุขตอนนี้ต้นก็สูงแล้วนะคะ สูงแล้วต้นโตแล้วนะคะ ธาตุบางแก้วนะคะ โอ้โหความงามนี่ไม่ส่างเลย นี่มนต์สวรรค์ มนต์สวรรค์ก็ชอบนะคะ ถ่ายแล้วถ่ายอีกเพราะว่าชอบ เดี๋ยวจะให้ดูอีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นนี้โอ้โห ชอบ ขนาดมีแล้วก็ยังอยากจะมีอีกนะคะ อสงไขยนะคะ โตแล้วนะคะตอนนี้เห็นไหมคะ นี่ความสวยงามของเขาชอบนะคะ เขียวแล้วก็เขียวเข้มนะคะ เขียวแล้วก็ ป้ายเขียวเข้ม กำลังม้วนหลอดออกมานี่ สวยงามต้นนี้แยกหน่อนะคะ ต้นนี้ก็ได้มาจากสวนบอนสี101นะคะ ตอนนั้นก็ราคาแรงเนาะตอนนั้นก็ได้มา 2,000 ต้นเล็กแต่ตอนนี้กำลังโตแล้วนะคะ มีอยู่5 ใบใบที่6กำลังม้วนหลอดออกมาให้ดูความงามของเขาไปด้วยกันนะคะ สีสวยจริงๆค่ะ สวยงามนะคะ เขียวแล้วก็คาดเขียว เดี๋ยวเราจะรอวันที่เขา จะมีเม็ดชมพูนะคะ เม็ดชมพูระเรื่อ ตรงพื้นใบนะคะ เดี๋ยวไม่นานเกินรอนะคะ ตอนนี้ก็ม้วนหลอด แต่หลอดนี้ก็ยังจะเป็นเขียวแล้วก็เขียวเข้มอยู่นะคะ อสงไขยนี่ ชอบนะคะ วันก่อนก็ ไปเจอนะคะ ก็เอฟมา แต่ว่ายัง มาไม่ถึงนะคะ เขาบอกว่ามีใบเดียว พอดีซื้อแยกหน่อ มีใบเดียวก็เลย เขาบอกว่าเดี๋ยวรอให้ขึ้น2ใบก่อนเขาจะส่งให้ มีแล้วก็ยังอยากได้นะคะ เพราะว่าสวยงาม ราคาตอนนี้ก็ เอฟไปวันก่อนนะคะ แยกหน่อนะคะ ราคาอยู่ที่800 บาท แต่ว่า มีใบเดียวเขาก็เลยยังไม่ส่งเนาะ เขาบอกว่าเดี๋ยวให้รอขึ้น2ใบถึงจะส่งให้ นี่ค่ะ ชอบนะคะ มีคนก็แอบสงสัยไม่ได้ว่า เอ๊ะ ทำไมไม่เห็นขายบอนสีกับเขาสักที มีแต่สั่งเข้ามา ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ไม่รู้จะขายยังไงนะคะ อยากได้แล้วก็อยากได้อีกนะคะ เดี๋ยวจนไม่มีที่เก็บแล้วมั้ง ถึงจะอยากจะขาย ชอบนะคะ แต่ ถ้าเขามีลูกเนาะ ถ้าเราซื้อมาในราคาที่ จับต้องได้ ถ้าเขามีลูก ก็ไม่ได้ขายแพงนะคะ ถ้าจะขาย ถ้าคิดจะขายนะคะ แต่ตอนนี้ ยังไม่มีลูกเขาก็เลยไม่คิดที่จะขายเนาะ มีแต่ต้นที่เราซื้อมายังไม่โต ต้นยังไม่มีหน่อนะคะ เราก็เลยเก็บไว้ก่อน เอาไว้ชื่นชมนะคะ ก็เอฟมาเรื่อยๆนะคะ มาดูวันก่อนนะคะ ที่ถ่ายคลิปให้ได้ชม ที่ว่าเพชรเจ็ดสีที่ มีหน่อ ดูหน่อเขาสิคะ หน่อเขาแปลกไหมล่ะคะ จากใบอื่นเขาจะมีความยาวนะคะ เห็นไหมคะ โอ้ตัวนี้ ไม่รู้ใบอะไรเป็นใบอะไรพันกันอยู่นะคะ เพราะว่าที่แคบเนาะ นี่ ให้ดูเลยกำลัง ม้วนหลอดออกมานะคะ จะดูว่า เขาจะออกมาแบบไหนนะคะ รู้สึกว่าจะมี ขาวๆอยู่นะคะ ก็ยังงง เพชรเจ็ดสีไม่ด่างนะคะ แต่ใบล่าสุดออกมา นี่เป็นแบบนี้ มีให้เราได้ลุ้นหลากหลาย ดูความสวยงามของเขานะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ คลิปหน้าจะมาถ่ายให้ได้ชมกัน มีบอนสีมาอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาดูว่าจะซื้อบอนสีตัวไหนเข้าบ้านอีกนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ